สวัสดีค่ะ ชุดนี้นะคะจะเป็นชุดที่ 1 นะคะ พระราชบัญญัติประกันวินาศภัยพุทธศักราช 2535 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติประกันวินาศภัย 2551 นะคะ ชุดนี้จะเป็นชุดที่ 1 นะคะ ในหมวดที่ 3 นะคะ ชุดนี้ของเราจะมีอยู่ 50 ข้อนะคะ ในการทำข้อสอบก็คือจะทำให้ครบทั้งหมด 1-50 ข้อนะคะ และก็จะมีการตรวจคำตอบด้วยนะคะ มาลองกันเลยนะคะว่าเราจะถูกกี่ข้อกันค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ในข้อสอบของเรานะคะ ก็จะใส่ที่อยู่อีเมลค่ะ ชื่อสกุลนะคะ แล้วก็สถานะค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มข้อ 1 กันเลยนะคะ การประกอบธุรกิจเกี่ยวกับการประกันวินาศภัยในประเทศไทย มีกฎหมายที่ใช้กำกับคือกอไก่นะคะ พระราชบัญญัติประกันชีวิต พศ 2535 แก้ไขโดยพระราชบัญญัติประกันชีวิตฉบับที่ 2 พศ 2551 นะคะ ขอไข่ค่ะ พระราชบัญญัติประกันวินาศภัย พศ 2535 นะคะ แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติประกันวินาศภัย ฉบับที่ 2 พศ 2551 นะคะ คอควายค่ะ พระราชบัญญัติประกันวินาศภัย พศ 2510 นะคะ งองูถูกทั้งขอและคอ ข้อนี้ตอบขอไข่นะคะ พระราชบัญญัติประกันวินาศภัย พศ 2535 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติประกันวินาศภัย ฉบับที่ 2 พศ 2551 นะคะ ต่อมาค่ะ ข้อ 2 นะคะ บริษัทที่จะประกอบธุรกิจประกันวินาศภัยได้จะต้องได้รับอนุญาตจากใครนะคะกอไก่ค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะขอไข่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคอควายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์โดยอนุมัติคณะรัฐมนตรีงองูนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง โดยอนุมัติคณะรัฐมนตรีนะคะ ตอบข้อนี้ตอบงองูนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง โดยอนุมัติคณะรัฐมนตรีค่ะ ข้อ 3 นะคะ นายทะเบียนตามพระราชบัญญัติประกันวินาศภัย พศ 2535 นะคะ แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติประกันวินาศภัยฉบับที่ 2 นะคะ 251 คือกอไก่นะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะ ขอไข่เลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยคอควายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง งองูปลัดกระทรวงการคลัง ข้อนี้ตอบขอไข่นะคะ เลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อ 4 นะคะ บริษัทประกันวินาศภัยต่างประเทศจะตั้งสาขาของบริษัทเพื่อประกอบธุรกิจประกันวินาศภัยในประเทศไทยได้หรือไม่กอไก่นะคะ ได้โดยต้องได้ขออนุญาตนะคะ ขอไข่ได้โดยต้องได้รับอนุญาตจากนายทะเบียน คอควายได้โดยต้องได้รับอนุญาตจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง โดยอนุมัติคณะรัฐมนตรีนะคะ งองูไม่ได้เพราะพระราชบัญญัติประกันวินาศภัย พศ 2535 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติประกันวินาศภัยฉบับที่ 2 2551 นะคะ ข้ามไว้ ข้อนี้ตอบคอควายค่ะ ได้โดยต้องได้รับอนุญาตจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ โดยอนุมัติคณะรัฐมนตรีค่ะ ข้อ 5 นะคะ บริษัทประกันวินาศภัย ซึ่งไม่ใช่สาขาของบริษัทประกันวินาศภัยต่างประเทศจะเปิดสาขาได้ต้องได้รับอนุญาตจากใครนะคะกไก่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ขอไข่นายทะเบียนคอควายปลัดกระทรวงพาณิชย์งองูปลัดกระทรวงการคลังนะคะ ตอบขอไข่นะคะนายทะเบียนค่ะ ข้อ 6 นะคะ สาขาของบริษัทประกันวินาศภัยต่างประเทศ ซึ่งได้รับอนุญาตประกอบธุรกิจประกันวินาศภัยในประเทศไทยแล้ว จะดำเนินการเปิดสาขาเพิ่มได้อีกหรือไม่นะคะกไก่ได้ค่ะ โดยต้องได้รับอนุญาตให้เปิดสาขาจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะขอไข่ค่ะ ได้โดยต้องได้รับอนุญาตให้เปิดสาขาจากนายทะเบียนคอควายนะคะ ไม่ได้เพราะพระราชบัญญัติประกันวินาศภัย พ.ศ. 2535 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติประกันวินาศภัยนะคะ ฉบับที่ 2 ห้ามไว้นะคะงองูได้โดยต้อง งองูนะคะ ได้โดยไม่ต้องขออนุญาตเพราะบริษัทประกันวินาศภัยมีสิทธิ์กระทำได้ ข้อนี้ตอบคอควายนะคะ ไม่ได้เพราะว่าพระราชบัญญัติประกันวินาศภัย 2535 นะคะ แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติประกันวินาศภัย 2551 นะคะ ฉบับที่ 2 ห้ามไว้ค่ะ ข้อ 7 นะคะ พระราชบัญญัติประกันวินาศภัย 2535 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติประกันวินาศภัยฉบับที่ 2 นะคะ เป็นกฎหมายที่ตราขึ้นไว้เพื่อวัตถุประสงค์กำกับใครนะคะกไก่สาขาของบริษัทประกันวินาศภัยขอไข่นะคะ บริษัทที่ได้รับอนุญาตให้ประกอบธุรกิจประกันวินาศภัยคอควายนะคะ ตัวแทนประกันวินาศภัยและนายหน้าประกันวินาศภัยงองูถูกทุกข้อนะคะ ข้อ 7 ตอบงองูนะคะ ถูกทุกข้อค่ะข้อ 8 นะคะ บริษัทที่ได้รับอนุญาตให้ประกอบธุรกิจประกันวินาศภัย จะควบรวมกับบริษัทประกันวินาศภัยอื่นได้หรือไม่นะคะกไก่ได้แต่ต้องได้รับอนุญาตจากปลัดกระทรวงการคลังนะคะขอไข่ไม่ได้เนื่องจากกฎหมายห้ามไว้ค่ะคอควายได้แต่ต้องได้รับอนุญาตจากนายทะเบียนนะคะงองูได้แต่ต้องได้รับอนุญาตจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ข้อนี้ตอบงอค่ะ แต่ได้นะคะ แต่ต้องได้รับอนุญาตจากรัฐมนตรีกระทรวงการคลังค่ะ ข้อ 9 นะคะ บริษัทรุ่งฟ้าประกันชีวิตจำกัด ซึ่งประกอบธุรกิจประกันชีวิต และบริษัททอแสงประกันภัยจำกัด ซึ่งประกอบธุรกิจประกันวินาศภัย ทั้งสองบริษัทประสงค์จะควบรวมบริษัทเข้าด้วยกันจะกระทำได้หรือไม่นะคะกไก่ได้นะคะ แต่ต้องได้รับความเห็นชอบจากปลัดกระทรวงการคลังค่ะขอไข่ไม่ได้นะคะ เนื่องจากกฎหมายห้ามไว้คอควายนะคะได้แต่ต้องได้รับความเห็นชอบจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง งองูนะคะ ได้แต่ต้องได้รับความเห็นชอบจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ โดยอนุมัติคณะรัฐมนตรี ข้อนี้ตอบขอไข่นะคะ ไม่ได้เนื่องจากกฎหมายห้ามไว้ค่ะ ข้อ 10 นะคะ บริษัทประกันวินาศภัยต้องจัดสรรเงินสำรองไว้เพื่อก็ไก่นะคะ เงินสำรอง เบี้ยนั้นที่ยังไม่ตกเป็นรายได้ของบริษัทประกันภัยนะคะ ขอไข่นะคะ เงินสำรองสำหรับค่าสินไหมทดแทนค่ะคอควายนะคะ เงินสำรองเพื่อการอื่นตามที่คณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันวินาศภัย ประกาศกำหนดนะคะ งองูถูกทุกข้อค่ะ ข้อนี้ตอบงอนะคะ ถูกทุกข้อค่ะ ข้อ 11 นะคะคำว่าตัวแทนประกันวินาศภัยตามพระราชบัญญัติประกันวินาศภัย พ.ศ. 2535 นะคะ แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติประกันวินาศภัยฉบับที่ 2 พ.ศ. 2551 หมายความว่ากไก่ผู้ซึ่งบริษัทประกันภัยมอบหมายให้ทำการชักชวนให้บุคคลทำสัญญา และประกันภัยกับบริษัทประกันภัยนะคะขอไข่ค่ะผู้ชี้ช่องนะคะจัดการให้บุคคลทำสัญญาประกันภัยกับบริษัทประกันภัยนะคะคอควายนะคะผู้ชี้ช่องให้บุคคลทำสัญญาประกันวินาศภัยกับบริษัทประกันภัยโดยหวังบำเหน็จเนื่องจากการนั้นนะคะงองูนะคะผู้ซึ่งจัดการให้บุคคลทำสัญญาประกันวินาศภัยกับบริษัทประกันภัยโดยหวังบำเหน็จเนื่องจากการนั้นนะคะข้อ 11 ตอบกอไก่นะคะผู้ซึ่งบริษัทประกันภัยมอบหมายให้ทำการชักชวนนะคะให้บุคคลทำสัญญาประกันภัยกับบริษัทประกันภัยค่ะข้อ 12 นะคะคำว่านายหน้าประกันวินาศภัยนะคะตามพระราชบัญญัติประกันวินาศภัย 2535 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติประกันภัยฉบับที่ 2 นะคะหมายความว่ายังไงนะคะกไก่ผู้ซึ่งประกันภัยมอบหมายให้ทำการชักชวนให้บุคคลทำสัญญาประกันภัยกับบริษัทประกันภัยนะคะขอไข่ผู้ซึ่งชี้ช่องนะคะหรือจัดการให้บุคคลทำสัญญาประกันภัยกับบริษัทประกันภัยโดยกระทำเพื่อบำเหน็จเนื่องจากการนั้นนะคะคอควายผู้ซึ่งบริษัทมอบหมายให้ทำการชักชวนนะคะให้บุคคลทำสัญญาประกันภัยกับบริษัทประกันภัยโดยกระทำเพื่อหวังบำเหน็จเนื่องจากการนั้นนะคะงองูนะคะผู้ซึ่งบริษัทมอบหมายให้ อำนาจตกลงรับประกันภัยแทนบริษัทประกันภัยนะคะข้อนี้ตอบขอไข่นะคะผู้ซึ่งชี้ช่องหรือจัดการให้บุคคลทำสัญญาประกันภัยกับบริษัทประกันภัยโดยกระทำเพื่อบำเหน็จเนื่องจากการนั้นนะคะขอไข่ค่ะข้อ 13 นะคะบริษัทประกันภัยสามารถตั้งหรือมอบหมายบุคคลใดต่อไปนี้ให้เป็นผู้รับชำระเบี้ยประกันภัยแทนบริษัทประกันภัยกไก่นะคะตัวแทนประกันวินาศภัยค่ะขอไข่นายหน้าประกันวินาศภัยคอควายพนักงานของบริษัทประกันภัยซึ่งมีหน้าที่เกี่ยวกับการรับเงินนะคะงองูถูกทั้งขอและคอนะคะข้อ 13 ตอบงอค่ะถูกทั้งขอและคอนะคะข้อ 14 ค่ะผู้ที่จะกระทำการเป็นนายหน้าประกันวินาศภัยจะต้องได้รับอนุญาตจากกไก่นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังขอไข่ปลัดกระทรวงพาณิชย์คอควายนายทะเบียนงองูปลัดกระทรวงการคลังข้อ 14 ตอบนายทะเบียนนะคะคอควายค่ะ ข้อ 15 นะคะผู้ใดกระทำการเป็นนายหน้าประกันวินาศภัย ได้โดยไม่ต้องรับอนุญาตจากนายทะเบียนต้องระวังโทษ ก็ไก่นะคะจำคุกไม่เกิน6เดือนหรือปรับไม่เกิน 100,000 นะคะหรือทั้งจำทั้งปรับขอไข่ค่ะจำคุกไม่เกิน6เดือนหรือปรับไม่เกิน 50,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะข้อควายค่ะจำคุกไม่เกิน2ปีหรือ ปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะงงูจำคุกไม่เกิน2ปีหรือปรับไม่เกิน 50,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะข้อ 15 ตอบขอไข่ค่ะจำคุกไม่เกิน6เดือนหรือปรับไม่เกิน 50,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะข้อ 16 นะคะนายเด่นซึ่งเป็นตัวแทนประกันวินาศภัยจะมาขอรับใบอนุญาตเป็นนายหน้าประกันวินาศภัยอีกจะกระทำได้หรือไม่นะคะกไก่ได้แต่ต้องขออนุญาตจากบริษัทประกันวินาศภัยนะคะขอไข่ไม่ได้เพราะกฎหมายห้ามไว้คอควายได้แต่ต้องขออนุญาตจากนายทะเบียนนะคะงองูได้แต่ต้องขออนุญาตจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ข้อนี้ตอบขอนะคะไม่ได้เพราะกฎหมายห้ามไว้ค่ะ ข้อ 17 นะคะ ตามพระราชบัญญัติประกันวินาศภัย พศ 2535 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติประกันวินาศภัยฉบับที่ 2 พศ 2551 ได้กำหนดคุณสมบัติเกี่ยวกับเรื่องอายุของผู้ขอรับอนุญาตเป็นนายหน้าประกันวินาศภัยไว้อย่างไร กอไก่นะคะ ต้องมีอายุ 15 ปีขอไข่ต้องมีอายุ 18 ปีคอควายต้องมีอายุ 19 ปี งองูบรรลุนิติภาวะนะคะ ข้อนี้ตอบงอค่ะ บรรลุนิติภาวะนะคะ
ข้อ 18 นะคะ ใบอนุญาตเป็นนายหน้าประกันวินาศภัยต่อไปนี้ข้อใดถูกต้องกอไก่นะคะ เป็นสิทธิเฉพาะตัวของผู้ขอรับใบอนุญาตขอไข่ บุคคลอื่นอาจยืมไปใช้เพื่อขอรับค่าบำเหน็จนายหน้าจากบริษัทประกันภัยได้คอควายนะคะ บุคคลอื่นอาจยืมไปแสดงต่อผู้เอาประกันภัยในการชักชวนให้มาทำสัญญาประกันภัยได้งองูบุคคลอื่นอาจยืมไปใช้เพื่อทำหน้าที่เป็นนายหน้าประกันวินาศภัยช่วงได้ ข้อ 18 ตอบกนะคะ เป็นสิทธิเฉพาะตัวของผู้ขอรับใบอนุญาตนะคะ ข้อ 19 นะคะ บริษัทประกันวินาศภัยจะจ่ายค่าตอบแทนให้แก่บุคคล ที่จะช่วยให้มีการทำสัญญาประกันวินาศภัยโดยบุคคลนั้นไม่ได้รับอนุญาตเป็นตัวแทนประกันวินาศภัยของบริษัทประกันภัยหรือนายหน้าประกันวินาศภัยได้หรือไม่นะคะกอไก่ได้โดยไม่มีเงื่อนไขนะคะขอไข่ไม่ได้เพราะกฎหมายห้ามไว้ค่ะคอควายนะคะได้ถ้าได้รับอนุมัติจากนายทะเบียนเป็นรายๆไปงองูนะคะได้ถ้าได้รับอนุญาตจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นรายๆไปนะคะ ตอบขอไข่นะคะ ไม่ได้เพราะกฎหมายห้ามไว้ค่ะ ข้อ 20 นะคะ ผู้มีอำนาจหน้าที่ในการออกใบอนุญาตเป็นนายหน้าประกันวินาศภัยคือกอไก่นะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังขอไข่ปลัดกระทรวงพาณิชย์คอควายนายทะเบียนนะคะงองูปลัดกระทรวงการคลังค่ะ ข้อนี้ตอบคอควายนะคะนายทะเบียนค่ะ ข้อ 21 คำขอรับใบอนุญาตเป็นนายหน้าประกันวินาศภัยต้องทำตามแบบที่บุคคลใดกำหนดนะคะกอไก่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังขอไข่ปลัดกระทรวงพาณิชย์คอควายนายทะเบียนนะคะงองูปลัดกระทรวงการคลังค่ะ ข้อ 21 ตอบคอควายนะคะนายทะเบียนค่ะ ข้อ 22 นะคะนายแดงอายุ 25 ปีมีสัญชาติไทยมีภูมิลำเนาอยู่ในประเทศมาเลเซีย ได้สอบความรู้เกี่ยวกับการประกันวินาศภัยแล้วจึงมาขอยื่นขอรับใบอนุญาตเป็นนายหน้าประกันวินาศภัย ดังนี้นายทะเบียนจะออกใบอนุญาตเป็นนายหน้าประกันวินาศภัยให้นายแดงได้หรือไม่นะคะก็ไก่ไม่ได้ค่ะ เนื่องจากกฎหมายกำหนดว่าผู้ขอรับใบอนุญาตต้องมีภูมิลำเนาอยู่ในประเทศไทย ขอไข่ได้โดยยื่นคำร้องขอผ่อนผันต่อนายทะเบียนนะคะคอควายได้โดยยื่นคำร้องขอผ่อนผันต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังงองูได้เพราะกฎหมายไม่ได้บัญญัติว่าผู้ขอจะต้องมีภูมิลำเนาในประเทศไทย ตอบกนะคะ ไม่ได้เนื่องจากกฎหมายกำหนดว่าผู้ขอรับใบอนุญาตต้องมีภูมิลำเนาอยู่ในประเทศไทยค่ะ ข้อ 23 นะคะ ผู้ที่ถูกศาลพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกในความผิดดังต่อไปนี้ และยังไม่พ้นโทษเกินกว่า 5 ปี จะทำให้ขาดคุณสมบัติในการขอรับใบอนุญาตเป็นนายหน้าประกันวินาศภัยคือก็ไก่นะคะลักทรัพย์ขอไข่ชิงทรัพย์คอควายฆ่าคนตายงองูนะคะ ถูกทั้งกอและขอค่ะ ข้อนี้ตอบงองูนะคะ ถูกทั้งกอและขอค่ะ
ข้อ 24 นะคะ ข้อใดต่อไปนี้ ข้อใดเป็นเหตุให้ขาดคุณสมบัติในการขอรับใบอนุญาตเป็นนายหน้าประกันวินาศภัยกไก่นะคะ เป็นผู้ที่เคยถูกศาลพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกฐานฆ่าคนตายขอไข่นะคะ เป็นคนวิกลจริตหรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบนะคะคอควายเป็นตัวแทนประกันวินาศภัย งองูถูกทั้งขอและคอค่ะ ข้อนี้ตอบงองูนะคะ ถูกทั้งขอและคอค่ะ ข้อ 25 นะคะ นายหน้าประกันวินาศภัยที่ต้องโทษจำคุกโดยคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก ในความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ที่กระทำโดยทุจริตจะต้องพ้นโทษมาแล้วกี่ปี จึงจะสามารถขอรับใบอนุญาตประกันวินาศภัยได้อีกคะกไก่นะคะ 1 ปี ขอไข่ค่ะ 2 ปี คอควาย 3 ปีนะคะ งองู 5 ปี ตอบงอนะคะ 5 ปีค่ะ ข้อ 26 ค่ะ ข้อใดเป็นคุณสมบัติของผู้ขอรับใบอนุญาตเป็นนายหน้าประกันวินาศภัยกไก่นะคะ บรรลุนิติภาวะ ขอไข่มีภูมิลำเนาในประเทศไทย คอควายไม่เป็นตัวแทนประกันวินาศภัยนะคะ งองูถูกทุกข้อค่ะ ข้อนี้ตอบงอนะคะ ถูกทุกข้อค่ะ ข้อ 27 นะคะ ข้อต่อไปนี้ข้อใดเป็นคุณสมบัติของผู้ขอรับใบอนุญาตเป็นนายหน้าประกันวินาศภัยกไก่นะคะ ไม่เป็นบุคคลล้มละลายขอไข่ไม่เคยถูกเพิกถอนใบอนุญาตเป็นตัวแทนประกันวินาศภัย หรือใบอนุญาตเป็นนายหน้าประกันวินาศภัยในระยะเวลา 5 ปี ก่อนวันขอรับใบอนุญาตให้เป็นนายหน้าประกันวินาศภัยคอควาย สอบความรู้เกี่ยวกับการประกันวินาศภัยได้ตามหลักสูตรและวิธีการที่คณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยกำหนดงองูถูกทุกข้อ ตอบงอนะคะ ถูกทุกข้อค่ะ ข้อ 28 นะคะ ผู้ที่เคยถูกเพิกถอนใบอนุญาตเป็นตัวแทนประกันวินาศภัย หรือใบอนุญาตเป็นนายหน้าประกันวินาศภัยแล้วจะต้องรอให้พ้นระยะกี่ปี จึงจะสามารถขอรับใบอนุญาตเป็นตัวแทนประกันวินาศภัย หรือใบอนุญาตให้เป็นนายหน้าประกันวินาศภัยได้อีกนะคะกไก่ 1 ปีขอไข่ 2 ปีคอควาย 3 ปี งองู 5 ปีนะคะ ตอบงอค่ะ 5 ปีค่ะ
ข้อ 29 นายเหลืองนายหน้าประกันวินาศภัยถูกศาลพิพากษาจำคุกฐานฆ่าคนตายโดยเจตนา ดังนี้จะมีผลกระทบต่อใบอนุญาตเป็นนายหน้าประกันวินาศภัยของนายเหลืองหรือไม่กไก่นะคะ ไม่มีผลกระทบเพราะไม่ใช่ความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ที่กระทำโดยทุจริตขอไข่มีผลกระทบเป็นเหตุให้นายเหลืองไม่สามารถต่ออายุบัตรนายหน้าประกันวินาศภัยในปีถัดไปได้คอควายนะคะ มีผลกระทบเป็นเหตุให้ใบอนุญาตนายหน้าประกันวินาศภัยของนายเหลืองสิ้นสุดลงทันทีนับแต่วันที่ศาลพิพากษานะคะงองูมีผลกระทบเป็นเหตุให้นายทะเบียนมีอำนาจเพิกถอนใบอนุญาตนายหน้าประกันวินาศภัยของนายเหลืองได้นะคะ ข้อ 29 ตอบกไก่นะคะ ไม่มีผลกระทบเพราะไม่ใช่ความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ที่กระทำโดยทุจริตนะคะ ข้อ 30 นะคะ ข้อใดเป็นเหตุทำให้ขาดคุณสมบัติของการเป็นนายหน้าประกันวินาศภัยกไก่ถูกศาลพิพากษาจำคุกฆ่าคนตายโดยเจตนาขอไข่ศาลพิพากษาให้เป็นบุคคลล้มละลายคอควายเป็นผู้ป่วยโรคพิษสุราเรื้อรังงองูถูกทุกข้อ ข้อ 30 ตอบขอไข่นะคะ
ข้อ 31 นะคะ นางชมพูจบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จะขอรับใบอนุญาตเป็นนายหน้าประกันวินาศภัยได้หรือไม่กอไก่ไม่ได้เนื่องจากกฎหมายบัญญัติห้ามไว้ ขอไข่ถ้าได้ถ้านายทะเบียนเห็นสมควรนะคะคอควายได้ถ้าบริษัทประกันวินาศภัยที่ตนประสงค์จะเป็นตัวแทนประกันวินาศภัยยินยอม งองูได้ถ้าสอบความรู้เกี่ยวกับการประกันวินาศภัยได้เพราะกฎหมายไม่ได้กำหนดห้ามไว้และนางชมพูไม่ขาดคุณสมบัติข้ออื่นนะคะ ข้อ 31 ตอบงอนะคะได้ถ้าสอบความรู้เกี่ยวกับการประกันวินาศภัยได้เพราะกฎหมายไม่ได้กำหนดห้ามไว้และนางชมพูไม่ขาดคุณสมบัติข้ออื่นนะคะ ข้อ 32 นะคะบุคคลประเภทใดบ้างที่มีสิทธิ์ขอรับใบอนุญาตเป็นนายหน้าประกันวินาศภัยได้ กอไก่นะคะบุคคลธรรมดาขอไข่บริษัทจำกัดคอควายบริษัทมหาชนจำกัดงองูถูกข้อ ข้อ 32 ตอบกนะคะบุคคลธรรมดาค่ะ ข้อ 33 นะคะ นายสมชายประสงค์จะเป็นนายหน้าประกันวินาศภัยและสอบความรู้เกี่ยวกับการประกันวินาศภัยได้ตามหลักสูตรและ วิธีการที่คณะกรรมการส่งเสริมประกอบธุรกิจประกันภัยกำหนดไว้จึงมายื่นขอรับใบอนุญาตเป็นนายหน้าประกันวินาศภัยต่อนายทะเบียนในระหว่างที่ยังไม่ได้รับอนุญาตนายสมชายไปชี้ช่องหรือจัดการให้นางสมหญิงทำสัญญาประกันวินาศภัยกับบริษัทเช่นนี้นายสมชายมีความผิดหรือไม่กไก่ไม่มีความผิดเพราะถือว่าได้มีความรู้เกี่ยวกับการวินาศภัยอยู่แล้วขอไข่ไม่มีความผิดเพราะได้ยื่น คำขอรับอนุญาตไว้แล้วคอควายมีความผิดเพราะยังไม่ได้รับอนุญาตงองูนะคะไม่มีความผิดเพราะสอบความรู้เกี่ยวกับการประกันวินาศภัยได้แล้วตอบคอนะคะมีความผิดเพราะยังไม่รับใบอนุญาตค่ะ ข้อ 34 นะคะการยื่นขอรับใบอนุญาตเป็นนายหน้าประกันวินาศภัยผู้ยื่นคำขอจะต้องดำเนินการอย่างไร กไก่นะคะยื่นคำขอรับใบอนุญาตเป็นตัวแทนประกันวินาศภัยของบริษัทที่ผู้นั้นประสงค์จะเป็นตัวแทนประกันวินาศภัยต่อนายทะเบียนขอไข่ต้องมีหนังสือแสดงความต้องการของบริษัทประกันภัยให้ผู้นั้นเป็นตัวแทนประกันวินาศภัยแนบมาพร้อมกับคำขอรับใบอนุญาตคอควายใช้แบบฟอร์มคำขอรับใบอนุญาตตามแบบที่นายทะเบียนกำหนดงองูจะต้องดำเนินการให้ครบถ้วนตามที่กำหนดไว้ในกขและคข้อ 34 ตอบคนะคะใช้แบบฟอร์มคำขอรับใบอนุญาตตามแบบที่นายทะเบียนกำหนดนะคะ ข้อ 35 นายสมศักดิ์จะยื่นคำขอรับ ใบอนุญาตเป็นตัวแทนประกันวินาศภัยโดยไม่ระบุว่าเป็นตัวแทนของบริษัทประกันวินาศภัยของบริษัทใดเลยดังนั้นจะทำได้หรือไม่นะคะกไก่ได้เพราะกฎหมายไม่ได้กำหนดไว้ขอไข่ได้โดยขออนุญาตจากนายทะเบียนคอควายได้โดยต้องแจ้งว่าเป็นตัวแทนประกันวินาศภัยของบริษัทประกันภัยใดให้นายทะเบียนทราบในภายหลังงองูไม่ได้นะคะเพราะพระราชบัญญัติประกันวินาศภัยพ.ศ. 2535 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติประกันวินาศภัยฉบับที่2 251กำหนดไว้นะคะตอบงอนะคะไม่ได้เพราะพระราชบัญญัติประกันวินาศภัยพ.ศ. 2535 แก้ไขเพิ่มเติมโดย พระราชบัญญัติประกันภัยฉบับที่2 2551กำหนดไว้นะคะ ข้อ 36 นะคะ ตัวแทนประกันวินาศภัยจะรับเบี้ยประกันภัยในนามบริษัทประกันภัยได้หรือไม่กไก่ได้โดยต้องได้รับมอบอำนาจจากบริษัทประกันภัยขอไข่ได้โดยต้องได้รับมอบอำนาจจากนายทะเบียนคอควายได้โดยต้องได้รับมอบอำนาจเป็นหนังสือจากบริษัทประกันภัยงองูไม่ได้เพราะพระราชบัญญัติประกันวินาศภัยพ.ศ. 2535 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติประกันวินาศภัยฉบับที่ 2 2515 ไว้นะคะข้อ 36 ตอบกนะคะได้โดย ไม่ต้องได้รับมอบอำนาจจากบริษัทประกันภัยค่ะ ข้อ 37 นะคะตัวแทนประกันวินาศภัยจะทำสัญญาประกันวินาศภัยในนามบริษัทประกันภัยได้หรือไม่กไก่ได้โดยไม่ต้องรับ มอบอำนาจจากบริษัทประกันภัยขอไข่ได้โดยต้องได้รับมอบอำนาจจากนายทะเบียนคอควายได้โดยได้รับมอบอำนาจเป็นหนังสือจากบริษัทประกันภัยงองูไม่ได้เพราะพระราชบัญญัติประกันวินาศภัย 2535 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติประกันวินาศภัยฉบับที่ 2 2515 ไว้ ข้อนี้ตอบคอควายนะคะได้โดยต้องได้รับมอบอำนาจเป็นหนังสือจากบริษัทประกันภัย ข้อ 38 ตามพระราชบัญญัติประกันวินาศภัย 2535 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติประกันวินาศภัยฉบับที่ 2 2551 กำหนดให้ตัวแทนประกันวินาศภัยต้องมีสำนักงานของตัวเองหรือไม่นะคะกไก่กำหนดไว้เพื่อเป็นการให้บริการประชาชนขอไข่ไม่ได้กำหนดไว้นะคะคอควายและแต่นายทะเบียนจะกำหนดงองูกำหนดไว้โดยต้องได้รับความเห็นชอบจากนายทะเบียน ข้อ 38 ตอบขอไข่นะคะไม่ได้กำหนดไว้ ข้อ 39 นะคะตามพระราชบัญญัติประกันวินาศภัย 2535 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติประกันวินาศภัยฉบับที่ 2 2551 นะคะกำหนดให้ตัวแทนประกันวินาศภัยต้องจัดทำสมุดทะเบียนและสมุดบัญชีเกี่ยวกับธุรกิจของตนหรือไม่นะคะกไก่ไม่ได้กำหนดค่ะขอไข่ต้องจัดทำคอควายต้องจัดทำเมื่อนายทะเบียนมีคำสั่งงองูต้องจัดทำเว้นแต่นายทะเบียนจะมีคำสั่งนะคะข้อ 39 ตอบกไก่ค่ะ ข้อ 40 นะคะ นางสาวปุ้มปุ้ยเป็นนายหน้าประกันวินาศภัยได้กระทำการรับเบี้ยประกันภัยในนามบริษัทประกันภัยโดยไม่ได้รับมอบอำนาจจาก โดยไม่ได้รับอำนาจเป็นหนังสือจากบริษัทประกันภัยจะมีโทษสถานใดนะคะกไก่จำคุกไม่เกิน2ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับขอไข่จำคุกไม่เกิน2ปีหรือปรับไม่เกิน 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับคอควายจำคุกไม่เกิน1ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับงองูนะคะ จำคุกไม่เกิน2ปีหรือปรับไม่เกิน 50,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะข้อนี้ตอบขอไข่ค่ะจำคุกไม่เกิน2ปีหรือปรับไม่เกิน 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ 41 นะคะ หนังสือมอบอำนาจ ให้นายทะเบียนประกันวินาศภัยรับเบี้ยประกันภัยแทนบริษัทประกันภัยต้องทำตามแบบที่ผู้ใดกำหนดนะคะกไก่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ขอไข่นะคะปลัดกระทรวงพาณิชย์คอควายนายทะเบียนงองูนะคะปลัดกระทรวงการคลังข้อนี้ตอบนายทะเบียนนะคะคอควายนะคะ ข้อ 42 นะคะนางสาวจุ๋มเป็นพนักงานบริษัท ABC ประกันภัยจำกัด ได้ บริษัทได้ออกบัตรประจำตัวพนักงานให้เก็บเบี้ยประกันภัยแต่นางสาวจุ๋มยังไม่มีใบอนุญาตเป็นตัวแทนประกันวินาศภัย นางสาวจุ๋มจะมีสิทธิ์ไปชักชวนให้นายดำทำสัญญาประกันวินาศภัยกับบริษัท ABC บริษัทประกันวินาศภัยจำกัดได้หรือไม่นะคะกไก่มีสิทธิ์เพราะมีบัตรประจำตัวพนักงานเก็บเบี้ยประกันภัยขอไข่นะคะมีสิทธิ์เพราะเมื่อรับเบี้ยประกันภัยได้ก็ย่อมชักชวนให้นายดำทำสัญญาประกันวินาศภัยทางบริษัทได้คอควายไม่มีสิทธิ์นะคะเพราะพระราชบัญญัติประกันวินาศภัยพ.ศ. 2535 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติประกันภัยฉบับที่2นะคะ2515ไว้นะคะงองูมีสิทธิ์ถ้าได้รับความเห็นชอบจากนายทะเบียนข้อนี้ตอบคอควายนะคะไม่มีสิทธิ์เพราะพระราชบัญญัติห้ามไว้นะคะข้อ43ค่ะ ใบอนุญาตเป็นนายหน้าประกันวินาศภัย มีกำหนดอายุกี่ปีนับแต่วันที่ออกใบอนุญาตครั้งแรกค่ะกไก่นะคะ1ปีขอไข่2ปีคอควาย3ปีงองู4ปีนะคะตอบกไก่นะคะ1ปีข้อ44นะคะผู้ใดได้รับอนุญาตเป็นนายหน้าประกันวินาศภัยและได้ต่ออายุใบอนุญาตครบ2ปีติดกันแล้วและได้ยื่นคำขอรับใบอนุญาตในปีต่อไปใบอนุญาตที่ออกในครั้งต่อไปจะมีกำหนดอายุกี่ปีนะคะกไก่1ปี ขอไข่2ปีคอควาย3ปีงองู4ปีนะคะ ข้อนี้ตอบยาวที่สุดเลยค่ะคือ4ปีนะคะ ข้อ45นะคะการยื่นคำขอต่อใบอนุญาตเป็นนายหน้าประกันวินาศภัยผู้ขอจะต้องยื่นคำขอใบอนุญาตตามแบบที่ผู้ใดกำหนดนะคะกไก่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังขอไข่ปลัดกระทรวงพาณิชย์คอควายนายทะเบียนงองูปลัดกระทรวงการคลังข้อนี้ตอบนายทะเบียนนะคะ ข้อ46นายหน้าประกันวินาศภัยประสงค์จะยื่นคำขอต่ออายุใบอนุญาตของตนจะต้องยื่นคำขอต่ออายุภายในกำหนดเวลากี่วันก่อนที่ใบอนุญาตจะสิ้นอายุกไก่15วันขอไข่1เดือนคอควาย2เดือนงองู3เดือนนะคะตอบคอค่ะ2เดือนนะคะ ข้อ47นะคะนางแดงต้องการให้นายทะเบียนออกใบอนุญาตเป็นนายหน้าประกันวินาศภัย แบบตลอดชีพเพื่อจะได้ไม่ต้องต่ออายุใบอนุญาตจะทำได้หรือไม่กไก่ได้แต่ต้องเสียค่าธรรมเนียมแบบอัตราพิเศษขอไข่ได้แต่ต้องขออนุญาตจากนายทะเบียนคอควายได้แต่ต้องขออนุญาตจากรัฐมนตรีงองูไม่ได้เพราะพระราชบัญญัติประกันวินาศภัยพ.ศ. 2535 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติประกันวินาศภัยฉบับที่2 251มิได้บัญญัติไว้นะคะข้อนี้ตอบงอค่ะไม่ได้เพราะพระราชบัญญัติประกันวินาศภัย2535แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติประกันวินาศภัยฉบับที่251มีบัญญัติไว้นะคะ ข้อ 48 ค่ะ นายหน้าประกันวินาศภัยที่ประสงค์จะยื่นคำขอต่อใบอนุญาตนายหน้าประกันวินาศภัย จะต้องยื่นคำขอต่ออายุใบอนุญาตต่อผู้ใดนะคะกไก่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังขอไข่ปลัดกระทรวงพาณิชย์คอควายนายทะเบียนงองูปลัดกระทรวงการคลัง ข้อนี้ก็ตอบนายทะเบียนเลยค่ะ ข้อ 49 นะคะใบอนุญาตเป็นนายหน้าประกันวินาศภัยจะสิ้นสุดลงในกรณีใดบ้างกไก่นะคะขัดต่ออายุใบอนุญาตขอไข่ถูกเพิกถอนใบอนุญาตคอควายผู้ได้รับใบอนุญาตเสียชีวิตนะคะงองูถูกทุกข้อ ข้อ 49 ตอบงองูนะคะ ถูกทุกข้อ ข้อ 50 นะคะ ผู้ที่มีอำนาจหน้าที่ในการเพิกถอนใบอนุญาตเป็นนายหน้าประกันวินาศภัยคือกไก่นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังขอไข่ปลัดกระทรวงพาณิชย์คอควายนายทะเบียนงองูปลัดกระทรวงการคลังนะคะ ข้อนี้ตอบนายทะเบียนค่ะ เมื่อทำข้อสอบเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทดสอบส่งข้อสอบกันค่ะ ก็จะมาหน้าดูคะแนนนะคะ แล้วก็คลิกดูคะแนนของเราได้เลยค่ะ อันนี้ก็คือคะแนนนะคะ เราก็จะได้คะแนนตรงนี้ค่ะ เราจะทราบคะแนนของเรา เรียบร้อยแล้วนะคะ
เป็นไงบ้างคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองดูเฉลยแล้วก็ไปฝึกทำสัก 1-2 รอบนะคะ เพื่อที่เราจะจำได้ดีนะคะ เพราะหมวดของกฎหมายหรือพระราชบัญญัตินี้เราจะต้องมีความเข้าใจแล้วการทำข้อสอบทำให้เราทำง่ายมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวไปตามเราในชุดที่ 2 นะคะ ไปเลยค่ะ